twenty twenty-four Amazing Thailand Culture and Arts Festival.
สวัสดีค่ะ Emcee Pinrat ค่ะ
สวัสดีครับ KruOat เองครับ
เอาจริงเวทีใหญ่ขนาดนี้แอบเกร็งนิดนึงเหมือนกันเนาะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย เราสองคนเตรียมตัวมาอย่างดี
ที่ว่าเตรียมตัวดีไม่ใช่ซ้อมคิวนะ แต่ว่า
เรามูสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สบายใจแล้วออกไปหน้าเวทีได้ <laughs> วันนี้ KruOat หล่อมากเลยนะคะ
โอ้ยจะน้อยหน้าน้องปิ่นไปได้ยังไง ที่เห็นเราสองคนแต่งตัวจัดเต็มกันอย่างเงี้ย เรามาเป็นพิธีกรในงาน twenty twenty-four Amazing Thailand Culture and Arts Festival
งานวันนี้เป็นงานประกวดเต้นรำกวางฉางอู่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ
แต่น้องปิ่นครับ พิธีกรไม่ได้รางวัล ไม่ต้องเต้นตามก็ได้
แหมพี่โอ๊ตก็เต้นอยู่ด้วยกันหลังเวทีเด้อล่ะ
ก็มันอดไม่ได้จริงๆเนาะ งั้นออกไปเต้นหน้าเวทีกันเลยดีกว่า
Let's go อ้ายพี่บี้
เซอร์ไพรส์โชว์จากพี่บี้ เค พี เอ็น ทำเอาสาวๆ ทั้งไทยและจีนกรี๊ดไม่หยุดเลย
ทำงานทางการให้สนุกแบบนี้ไว้ใจเราสองคนได้เลยนะคะ
เห็นหน้าเราสองคนเมื่อไหร่ รับรองมันแน่
越玩越尽兴。今天的主持人芝芝，
And โอ๊ตครับ
ไว้เจอกันใหม่งานหน้านะ บ๊ายบาย